ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมผม Sxngdu ครับแต่วันนี้ผมจะมาแจก mod ของพี่บูมนะ เป็น mod stage อ่าของ Line Rangers นะครับอันดับแรกเข้าโคมผมเลยครับผม โอเค เมื่อทุกคนมาอย่างหน้านี้แล้วนะครับ โอเค มันจะมีคลิปสอนโหลดอยู่เนาะให้กด Subscribe to unlock link กดไปทีนึง มันก็จะมาเด้งหน้านี้ ให้กดติดตาม ก็กดติดตามไป แล้วกดสามขีด แล้วก็กดกลับมา เรากดคลิก to TikTok อันนี้มันจะเป็น Subscribe TikTok นะครับ ไป follow กันได้เนาะ โอเค อ่ามากลับมามันก็คลิก to the download นะครับ เมื่อทุกคนมาหน้านี้นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้เนาะ ให้เลื่อนหาคำว่า mod menu กดเข้าไปเลย หลังจากทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับ mod ก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ เนี่ย Boom Stage Event นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นกดดาวน์โหลดมาเลือกได้หรือโคมก็ได้นะครับ เมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ จะอยู่ใน แซด เอ เนาะ อยู่ในแฟ้มของเรา แฟ้มดาวน์โหลด แฟ้มดาวน์โหลด อ่า แล้วก็เลื่อนหาครับ จะอยู่ข้างล่างเลย อ่า นี่ครับ เป็นตัวนี้ เห็นปะ จะเป็นตัวนี้ โอเค จากนั้นให้กด install ครับ แล้วก็เลือกติดตั้งเนาะ ติดตั้งเลย อันนี้มัน มันจะเขียนว่าติดตั้งนะครับ แต่ของผมมันเป็นอัปเดต เพราะว่า อ่า ผมได้ติดตั้งมาแล้วเนาะ ตัวนี้ โอเค เมื่อมาหน้านะ อย่างนี้ได้ ได้ เมื่อติดตั้งได้อย่างนี้นะครับ ให้กดเข้าแอปจำลอง วี สิบเอ็ด กดเข้าไป จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อมาหน้าอย่างนี้ให้กดบวกครับ กดเพิ่มแอปเนาะ จากนั้นก็เลื่อนหา เอ่อ นี่ครับ ตัวนี้กดเพิ่มเข้าไปเลย โอเค เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้ครับ ให้ทุกคนกดเข้า อ่า ตัวมอดได้เลยเนาะ เมื่อทุกคนกดเริ่มเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาอย่างนี้ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ให้ทุกคนกดเข้า Line Ranger ก่อนเนาะ โอเค กดเข้า Line Ranger แล้วก็รอแป๊บนึง อ่า เมื่อทุกคนเข้า Line Ranger แล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้เนาะ แล้วก็รอให้มันโหลดก่อน รอสักพักนึงให้มันดาวน์โหลดได้ก่อน หรือถ้าได้แล้วก็ให้ทุกคนปัด อ่า แล้วก็กดสามขีด เมื่อได้สามขีดนะครับ ก็กดออกมาสามขีดเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะกดสามขีดเนี่ยเออมันก็จะมาหน้าอย่างนี้ให้กดอย่างนี้ปุ๊บ จากนั้นกดเปิด mod ครับ เปิดอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อกี้ผมผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอเค กดไม่สนใจกดเริ่ม มันก็จะมาเป็นตัวนี้ แล้วกดเข้าเกมพร้อมกับ จี จี Mod เอ้ยเออถูกแล้ว จี จี Mod เลยนะครับ กดเข้าไป
เมื่อมาหน้าเข้าเกมนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบ ความเร็วเกมมันก็จะเร็วขึ้นเนาะเพราะมันเป็น stage อ่าเนี่ยสคริปต์ของพี่เขาคนนี้เนาะ อ่าใช้ได้จริงครับผมปรับเป็น stage event พวกนี้พวกนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ เอากดเข้าไปดูเราจะ test กันเนาะว่าวิ่งดีไม่ดี โอเค เรื่องจัดทีมผมจัดเป็นแบบนี้เนาะโอเค เราลองดู ความเร็วเกมมันจะไวขึ้นมากเลยครับ อ่าดู เวลาจะไวความเร็วเกมจะไวทุกคนเห็นเห็นเวลาตัวเลขวิ่งปะ เออมันจะไวมาก วิ่งตันพันกว่าตันพันกว่าก็ตัดแล้ว เห็นปะ ตันพันกว่าตันพันกว่าต้องทำอีก สามพันกว่าแล้วก็กดอีกสามครั้งเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมันยุ่งยากเนาะ นี่ไงตันพันกว่าอย่างเงี้ยผมผมเมื่อกี้ผมลืมดูขออภัย เดี๋ยวลองปิดลองปิดดูเนาะ เอาคะแนนคูณแค่นี้ก็พอคะแนนคูณห้าแล้วก็เป็นไปได้เปิดสเตย์ โอเคแล้วก็ลองกดดูอีกทีนึง คูณเก้าเก้ามันอาจจะบั๊กอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง นี่ไง โอ้โห ไม่น่าไหวออกดีกว่า ก็เป็นว่า อ่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ stage นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ